2 4 8 2 5 10 2 5 10ขีด10ทิ้งใส่5 2 4 8แบบนี้เราก็จะได้7คูณ10ไหม ไม่ใช่เหลือเป็น7คูณ5 7คูณ5ได้35 4คูณ11ได้44 7คูณ5ได้35ส่วน4คูณ11ได้44นักเรียนก็ตอบได้เลยอันนี้อยู่ในรูป ไหนแล้ว เป็นเศษส่วนแท้นะคะเป็นรูปอย่างง่ายแล้วนักเรียนก็ตอบได้เลยคือ35ส่วน44อันนี้เป็นวิธีคิดนะคะวิธีลัดวิธีคิดที่ไม่ใช่การแสดงวิธีทำนักเรียนสามารถคิดแบบนี้ได้เลยแต่ถ้าเป็นการแสดงวิธีทำคิดแบบนี้ได้ไหมไม่ได้ถ้าครูบอกว่าจงแสดงวิธีทำไม่ให้คิดวิธีนี้นะคะ ต่อไปดูอีกหนึ่งข้อตัวอย่าง เศษ10ส่วน9คูณเศษ4ส่วน5ดูนักเรียนดู พิจารณาว่าตัดในแนวตรงนี้ไม่ได้เศษ10ส่วน9นี้ไม่ได้เศษ4ส่วน5นี้ก็ไม่ได้ทะแยง5นี้9กับ4ได้ไหมไม่ได้แต่5กับ10ได้ไหมคะ ได้ใช้5แม่5 5 2 10 5 1 5เสร็จแล้วนักเรียนก็จับมาคูณเลย2คูณ4ได้8 9คูณ1ได้9อันนี้ก็ตอบได้เลยเช่นกันคือเศษ8ส่วน9อยู่ในรูปอย่างง่ายแล้วนะคะ นักเรียนก็ตอบได้เลยเศษ8ส่วน9ทำได้ไหม ทีนี้หยิบสมุดแบบฝึกหัดขึ้นมาเขียนวันที่ให้เรียบร้อย พร้อมนะ ข้อที่1ข้อที่1เศษ3ส่วน8คูณเศษ1ส่วน12ลอกโจทย์ลงไปค่ะ ลอกโจทย์เสร็จแล้วเดี๋ยวข้อที่1ทำพร้อมกันนะคะ นักเรียนก็เขียนว่า วิธีคิด นักเรียนก็ใส่ทวนโจทย์อีกหนึ่งครั้งคือเศษ3ส่วน8คูณเศษ1ส่วน12 ดูการตัดทอนในแนวตั้งนี้ไม่ได้แน่นอนแนวนอนคือถ้านี้ก่อน3กับ2ไม่ได้แต่1กับ8ก็ไม่ได้ฉะนั้นนักเรียนก็นำมา คูณกันเลยเวลาคูณนักเรียนก็จับอะไร ตัวเศษคูณกันคือ3คูณ1ได้3 8คูณ2ได้16ใส่เลยนะคะอันนี้ก็ตอบได้เลยคือ เศษ3ส่วน16ทั้งเรียนดูแล้วว่าไม่มีอะไรสามารถตัดทอนกันได้ทั้งในแนวตรงหรือแนวทะแยงนักเรียนก็นำมาคูณกันได้เลยและได้คำตอบแล้วเศษ13ส่วน16ก็พิจารณาอีกทีหนึ่งว่ามันอยู่ในรูปอย่างง่ายหรือยังถ้าอยู่แล้วนักเรียนก็ ตอบลงไปได้เลย อันนี้เป็นเศษส่วนอะไรคะเศษส่วนแท้ ได้นะต่อไปข้อ ดูก่อนเดี๋ยว เสร็จแล้วนะ มะขามเสร็จยังคะ ข้อที่2นักเรียนทำเองข้อที่2เศษ2ส่วน5คูณเศษ2ส่วน9อันนี้เขียนวิธีคิด ดูว่ามันอะไรนักเรียนมันตัดทอนได้ไหมไม่ได้ถ้าไม่ได้นักเรียนก็เอามาคูณเลยนะคะจับเศษคูณเศษจับส่วนคูณส่วน ตั้งโจทย์ จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเท่ากับเลยตัดทอนไม่ได้หนูก็เท่ากับ2คูณ2ได้เท่าไหร่ใส่ไป9 4คูณ9ได้เท่าไหร่ ใส่ไป ขอโทษค่ะ5 5คูณ9ผิด5คูณ9ได้เท่าไหร่ใส่ไป45เป็นเศษส่วนยัง เป็นไงมีอะไรหารได้อีกไหมไม่มีหนูก็ตอบได้เลย ข้อนี้ได้คำตอบเท่าไหร่ ใครเสร็จแล้วได้คำตอบ ได้เท่าไหร่คะ ไอ้นี่เลข9เลข9ส่วน9นะแล้วแหละก็นำ2คูณ2ได้เท่าไหร่คะ4 4อะไร เศษ4ส่วน45นั่นเลยก็จับเลยในเมื่อไม่มีอะไรสามารถหารหรือตัดทอนได้นั่นเลยก็เอามาคูณกันไปเลยนะคะจับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน2คูณ2ได้4นะคะเศษก็คือ นี่4ตัวส่วนก็คือ5คูณ9ได้45นั่นเลยก็ตอบได้เลยข้อนี้เศษ4ส่วน45เสร็จแล้วนะ ข้อต่อไปข้อที่3ข้อที่3เศษ5ส่วน7คูณเศษ5ส่วน7อันนี้ก็ไม่มีอะไรสามารถ ตัดทอนได้เพราะว่ามันเป็นเศษส่วน แท้ มันเป็นเศษส่วนแท้แล้วฉะนั้นนักเรียนก็นำมาคูณกันได้เลยนะคะ นักเรียนก็จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ได้คำตอบยังคะ ได้คือ ซาลีนา ได้คำตอบเท่าไหร่ เศษ25ส่วน49ใครได้เท่านี้บ้าง ดูเฉลยเก่งมากนะคะ แล้วเล็กก็จับเศษคือ5คูณ5 5คูณ5ได้25ส่วนก็คือ7คูณ7ได้49เราก็จะได้เศษ25ส่วน49เราก็ตอบได้เลยเศษ25ส่วน49มาดูข้อ4บ้าง เสร็จแล้วนะข้อ3 3ข้อแรกเป็นการคูณได้เลยนะคะ คูณกันได้เลย แต่ดูข้อนี้ เศษ2ส่วน7คูณเศษ3ส่วน10 เศษ2ส่วน7คูณเศษ3ส่วน10นักเรียนพิจารณาในแนวตรงนี้ ไม่ได้อยู่แล้วตัดทอนกันไม่ได้แนวทะแยง3กับ7ไม่ได้แต่แนวทะแยงฝั่งนี้2กับ10ได้ไหม ได้มีอะไรตัดได้ เอา2หารได้นักเรียนก็เอา2ตัดเลย2 2 1 2 2 5 10จากนั้นนักเรียนก็นำมา คูณกัน ได้เท่าไหร่ข้อนี้นักเรียนก็ข้อนี้นักเรียนก็จับ1คูณ3ได้3นะตัวเศษ ตัวส่วนก็คือ7คูณ5ได้35อันนี้นักเรียนก็ตอบได้เลยคือ เศษ3ส่วน35เพราะว่าอยู่ในรูป อย่างง่ายแล้วถ้านักเรียนตัดทอนกันตั้งแต่ตรงนี้เลยมันก็จะได้คำตอบที่อยู่ในรูป อย่างง่ายแล้วแต่ถ้านักเรียน ไม่ตัดทอนกันตั้งแต่ตอนนี้นักเรียนนำ2คูณ3ได้6 7คูณ10ได้70นักเรียนจะต้องเอามา ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ให้ตอบให้อยู่ในรูปอย่างง่าย นะข้อ4แล้วทีนี้ข้อ5ข้อ5ทำเอง ข้อ5เศษ9ส่วน10คูณเศษ5ส่วน8เดี๋ยวถามสมพงษ์ นักเรียนข้อนี้นักเรียนดูให้ดี ว่ามัน ตัดทอนได้ไหมในแนวทะแยง สมุดไปไหนสมุดไปไหน หมดแล้วทำไม